แล้วศอกเจอหมัดขวา เอาเจอหมัดแล้วเป็นไงเจอหมัดซ้ายขวาซ้ายขวาเป็นไงเจ้าเหล็กไหลเจอเพชรเหล็กไหลวันนี้ เจอปัดลูกนี้
นักมวยฝ่ายแดงนะครับ
ส่วนฝ่ายกองยาแสนนะครับ มีแค่สับกับชูมือนะครับ กรรมการชุดนี้ก็ให้เกียรติแก่แค่ 3-4 ครั้งครับแต่หัวใจเกินร้อยครับ รูปร่างไม่ให้แต่หัวใจเกินครับนี่ตัวนี้อนาคตดาวรุ่ง ท่านไหนที่ไม่เคยชมนะครับมาดูมวยตัวนี้ชกแล้วท่านจะติดใจจะติดตามครับ ฟังกติกากลางเวทีนิดนึงครับ เป็นฝ่ายเดินเข้าหาแล้วครับนี่ ต่อแล้วครับนี่ ดูให้ทันครับดูให้ทันอาวุธโดเรมอนนี่มีหมัดมีแข้งมีเข่า โอ้เจ้าเหล็กไหลมาสู้เลยครับวันนี้ไม่กลัวไม่กลัว โอ้ย เตะขากันคนละทีสองทีมา นี่หมัดขวาแกนี่เป็นอาวุธสำคัญนะครับโดเรมอนส่วนเจ้าเหล็กไหลก็มีแข้งครับมีถีบเข้าไป จับ คงจะสนุกนะครับคู่นี้คู่เปิดหัวคู่แรกครับมาไม่กลัวกันแล้วมา เหล็กไหลเดินหน้าเลยทีบครับโดเรมอนเตะขาทีหนึ่ง เจ้าเหล็กไหลแข้งขวาเจอหมัดขวาเจอโดเรมอนซ้ายขวาซ้ายขวามา นี่ครับเริ่มออกรสชาติแล้วโดเรมอน เหล็กไหลไม่กลัวสักอย่างคมขึ้นเหลือเกินครับคู่นี้ เดินหน้าบ้าง เอาเจอหมัดแล้วเป็นไงเจอหมัดซ้ายขวาซ้ายขวาเป็นไงเจ้าเหล็กไหลเจอศอกด้วย ตีเอา ตีเอา ขวางขวางขวางตีไม่ได้กรรมการแยกออกมามาสู้กันต่อ โอ้ถีบซ้ายทีหนึ่ง เอา รัวกันใหญ่แล้วครับหมัด ตีตีเอาละครับกองเชียร์ทางเจ้าเหล็กไหลเอาหมดยกที่หนึ่งครับ สนุกไหมครับแฟนมวย วิ่งเข้าหาเลยครับ เพชรเหล็กไหลวันนี้ เจอปัดลูกนี้ ไม่กลัวอยู่แล้วเจ้าโดเรมอนออกเข้ามาเลย นี่ขวางหน้าแล้วตีได้ไหมตีโอ้ยใช้เหลี่ยมช่วยนิดนึงเสียหลักล้มลงไปครับเจ้าเหล็ก เพชรเหล็กไหล เจอหมัดขวาทีนึง เตะขวาต่อยขวามา ขวางหน้าขวางหน้าตีได้ไหมเจ้าโดเรมอน ล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่ครับ แม่อาวุธแกหลากหลายเหลือเกินครับเจ้าโดเรมอนมีทั้งเตะขามีทั้งต่อยหน้า ทีบเข้าไปทีนึงครับเพชรเหล็กไหล นี่เชือกยังไม่ล้อมนะเนี่ยยังเดินเต็มที่ไม่ได้ <laughs> เอียงแล้วตี ใส่กันสนุกแล้วครับมา แรงยังเยอะอยู่แรงยังเยอะอยู่โดเรมอนว่าไงเพชรเหล็กไหล เดินหน้าก็ทีบ เตะขวาทีนึงเจอหมัดขวาขึ้น เตะขวาเจอหมัดเอ้า ไปไป หลับหูหลับตามา โอ้ย แข้งขวาแข้งขวาไปอีกแล้ว โอ้ยแข้งขวากับหมัดขวาเจอกันหมดยกที่สองโอ้ยอะไรเนี่ย
อะไรมันจะขนาดนี้ครับมันกันหลายคู่ครับนี่คู่แรกครับนี่ยกที่3แล้วนะครับสนุกกันต่อเลยครับ
ฝึกซ้อมมาอย่างดีทั้งคู่ครับรู้รายการล่วงหน้าครับ เจ้าเพชรเหล็กไหลมีอาวุธที่สำคัญคือถีบครับถีบขวาแต่โดเรมอนมีหมัดขวา เอาเลยลูกยกสุดท้ายแล้วทำได้ทำเลย เอาไปเลยครับเอาเลย ไม่มีเวลาแล้วเหลืออีกแค่ยกเดียว เอา ที เตะเอา เตะ ไปเอา ตีโอ้ย มีทั้งเข่าทั้งศอกตีหมัดขวาเอา หมัดขวาตรงแค่นี้ต่อยดีจริงครับเจ้าโดเรมอน ขวางหน้านะครับขวางหน้าครับ ตีกันมาท่านกรรมการแยกออกมา แม่เทวดาก็มาร่วมดูมวยด้วยครับวันนี้ เอาความเย็นชุ่มฉ่ำมาให้แฟนบัตรแฟนมวยด้วย ดู ลูกถีบกับลูกหมัดมา ตี ตีเอาตี ตีตี อาศัยเหลี่ยมมาช่วยด้วยหมดยกสุดท้ายครับ แล้วท่านจะรออะไรอยู่ล่ะครับขอเสียงตบมือสิครับนี่
โอ้โหนี่แค่คู่แรกนะครับแฟนมวยที่อยู่ด้านในนะครับ คู่ที่สองเป็นใครฮะท่านครับ
ไปทางมุมน้ำเงินครับโดเรมอน ส.เทวเวศได้รับการชูมือเก็บภาพเลยครับเก็บภาพ